ฎแห่งกรรมเรื่องที่สิบห้าสร้างทุกข์เรื่องนี้ถึงแม้ว่าเหตุการณ์จะเกิดขึ้นก่อนสงครามโลกครั้งที่สองมาแล้วก็ตามแต่ข้าพเจ้าก็อดคิดไม่ได้ว่ามันอาจเป็นตัวอย่างที่เป็นประโยชน์อันหนึ่งสำหรับอนุชนรุ่นหลังในทางที่จะช่วยยับยั้งจิตใจของผู้ที่กำลังประสบเหตุการณ์ที่คล้ายคลึงกับเรื่องนี้มีให้ต้องตกอยู่ในห่วงของความทุกข์ ดังที่ข้าพเจ้าได้พบและจะบรรยายต่อไปนี้ณวันหนึ่งก่อนสงครามโลกคราวที่แล้วข้าพเจ้าได้รับบัตรเชิญรับประทานอาหารในงานมงคลสมรสของคู่บ่าวสาวซึ่งได้จัดให้มีขึ้นณพัตคารที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งครั้นถึงวันกำหนดในตอนเช้าขณะที่ข้าพเจ้ากำลังจะออกจากบ้านไปทำงาน ข้าพเจ้าก็ตั้งใจไว้ว่าวันนี้จะจัดหาของขวัญสักชิ้นหนึ่งเพื่อไปในงานสมรสที่ได้รับเชิญในคืนนี้แต่ยังไม่ทันจะออกจากบ้านเจ้าบ่าวกับพวกเพื่อนๆก็มาหาที่บ้านขอร้องให้ไปงานสมรสคืนนี้ให้ได้เพราะเขานับถือข้าพเจ้าเหมือนญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งที่เขานำมากำชับเตือนเพราะเกรงว่าจะลืม ข้าพเจ้าก็รับปากว่าคืนนี้ต้องไปแน่เพราะคุณเคยสนิทสนมกับบิดาของเข้าดีและแม้เจ้าบ่าวก็นับถือเรียกข้าพเจ้าว่าอาเย็นวันนั้นข้าพเจ้าตรงไปยังพธธัตคารตามเวลาที่แจ้งไว้ในบัตรเชิญเมื่อขึ้นไปชั้นบนที่เขาจัดโต๊ะเลี้ยงอาหารก็เห็นผู้ที่มาในงานมากมายข้าพเจ้าได้รับการต้อนรับอย่างดีจากเจ้าภาพ และถูกเชิญไปนั่งที่โต๊ะมุมหนึ่งซึ่งมีผู้ใหญ่นั่งอยู่หลายท่านจึงร่วมวงสนทนากาันข้าพเจ้าสังเกตดูรู้สึกว่าการจัดงานคราวนี้เป็นงานที่มโหฬารยิ่งใหญ่โต๊ะอาหารพร้อมด้วยสุราต่างประเทศอย่างดีจัดตั้งวางเรียงรายเตรียมไว้สำหรับบรรดาแขกเป็นจำนวนมากนอกจากนั้นยังมีวงดนตรีและเครื่องขยายเสียง นักร้องหญิงชายที่มีชื่อออกมากรวนเพลงด้วยเสียงอันไพเราะและมีพวกหนุ่มๆสมัครออกมาร้องเพลงทั้งไทยและเทศตามที่ตนถนัดบรรยากาศภายในห้องโถงใหญ่เต็มไปด้วยความสนุกสนานรื่นเริงน่าเพลิดเพลินสำหรับชีวิตหน่มสาวยิ่งนักข้าพเจ้านึกชมอยู่ในใจว่าเจ้าภาพฝ่ายเจ้าบ่าวช่างจัดงานได้หรูหราถึงเพียงนี้ท,ท,ทั้งๆที่ฐานะ ก็ไม่ได้มั่งมีมากมายอะไรเลยฐานะของเจ้าสาวก็มีสภาพเช่นเดียวกันล้างอาหารมีการให้ศีลให้พรคู่บ่าวสาวและเจ้าภาพได้กล่าวแสดงความขอบคุณแขกที่มาในงานเมื่อสมควรแก่เวลาแล้วข้าพเจ้าก็ลาก,กลับจากระยะเวลานั้นไม่นานนักข้าพเจ้าก็ลืมงานสมรสอันหรูรานั้นเสียสิ้น นับจากคืนวันนั้นเป็นเวลาประมาณหนึ่งปีกว่าข้าพเจ้าได้รับประทานอาหารกลางวันกับเพื่อนๆที่พัตกา,ารแห่งหนึ่งเมื่อเข้าไปก็เห็นชายผู้หนึ่งกำลังรับประทานอาหารอยู่กับเพื่อนหลายคนชายผู้นั้นคือเจ้าบ่าวที่ข้าพเจ้าไปในงานสมรสของเขาเมื่อปีที่แล้วนั่นเองรู้สึกว่าเขาดีใจมากที่เห็นข้าพเจ้ารีบลุกขึ้นจากโต๊ะตรงเข้ามาหา และเชื้อเชิญให้ขาพเจ้าไปร่วมโต๊ะกับเขาแต่ขาพเจ้าบอกว่าขาพเจ้ามากับเพื่อนหลายคนพลางชี้ไปที่เพื่อนๆซึ่งเดินนำหน้าไปก่อนแล้วก็ถือโอกาสถามเขาว่าเป็นอย่างไรหลานชายสบายดีหรือมีลูกกี่คนแล้วแทนที่เขาจะตอบได้หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสตามธรรมดาของคนหนุ่มที่เพิ่งแต่งงานปีกว่า ใบหน้าของเขากลับสลดลงพร้อมกับระบายความในใจออกมาว่าไม่ไหวรอกครับคุณอาผมแย่ภรรยาที่เริ่มตั้งท้องนี่สินเมื่อครั้งแต่งงานยังใช้ไม่หมดการงานไม่เดินเงินก็ยิ่งหายากเต็มทีถ้ามีลูกก็ต้องเพิ่มค่าใช้จ่ายขึ้นผมกลุ้มใจจริงๆอยากจะตายให้พ้นทุกข์ร้อนไปสักที ข้าพเจ้าไม่นึกว่าจะได้ยินคำเหล่านี้เพราะตอนแต่งงานก็เห็นรื่นเริงและมีความสุขดีแต่บัดนี้ร่องรอยความสุขไม่เหลืออยู่เลยข้าพเจ้าตบไหลเข้าเบาๆและปลอบใจว่าอย่าเพิ่งคิดสั้นเกิดมาเป็นคนทำอะไรก็ต้องผิดพลาดบ้างค่อยๆแก้ไขคิดดูให้ดีๆเมื่อเห็นข้าพเจ้าให้สติและให้ความเห็นอกเห็นใจเช่นนั้น สีหน้าก็ดีขึ้นบ้างเขาขอตัวข้าพเจ้ากลับไปขอโทษเพื่อนที่นั่งร่วมโต๊ะเดิมเพื่อขอเวลาสนทนาแล้วเดินตามข้าพเจ้ามาเราใช้เวลาที่เพื่อนๆกำลังยุ่งอยู่กับการสั่งอาหารมาสนทนาซักถามเรื่องราวของเขาจึงได้ทราบว่าก่อนแต่งงานคราวนั้นต้องไปกู้เงินเข้ามาแต่งงานที่มีหน้ามีตาย่อมใช้เงินมาก แต่ภายหลังการแต่งงานถึงปีกว่าแล้วเงินที่กู้มาก็ยังใช้เขาไม่ถึงครึ่งข้าพเจ้าไม่ติดเตียนเข้าในสิ่งที่ล่วงมาแล้วเพราะอาจจะทำให้เขากระทบกระเทือนใจมากขึ้นโดยคิดว่าแค่นี้แก่ก็ได้รับความทุกข์และรู้สึกตัวแล้ว เวลานี้แก่ก็มีทุกข์หนักอยู่ในใจเรื่องหนี้สินแต่ก็อดตำหนิในใจไม่ได้ว่าแกอยากเอาหน้าเอาตาเพียงชั่วระยะวันกับคืนเดียวดูไม่สมกันเลยที่ตัวเองต้องมาใช้หนี้ใช้หนี้เขาไม่รู้จักสิ้นสุดเป็นการหาความทุกข์ใส่ตัวแท้ๆผู้คนที่ไปงานคืนนั้นต่างก็ลืมกันหมดแล้วตัวเองต้องทุกทนต่อไป เป็นเรื่องที่น่าสงสารและน่าเห็นใจอยู่เหมือนกันเขาพเจ้าจึงถามว่านี่สินใช้ไปเท่าไรและยังเหลืออีกเท่าไรล่ะเขาตอบว่าไอ้ส่วนรายย่อยๆผมใช้ไปหมดแล้วเหลือแต่รายใหญ่ใช้ไปได้ประมาณสี่สิบเปอร์เซนเดี๋ยวนี้ผมไม่มีจะส่งให้เจ้านี่แล้วไม่กล้าแม้แต่จะมองหน้าคอยแต่จะหลบหน้าผมกลุ้มใจเลอเกิน วันนี้เผอิญเพื่อนเข้ามาจากต่างจังหวัดชวนมาทานอาหารจึงได้พบกับคุณอาถ้ามิฉะนั้นก็ไม่ได้พบผมเองก็ไม่ได้เกียดคร้านหรือคิดจะช่อโกงอย่างใดงานทุกสิ่งทุกอย่างผมทำได้ทั้งนั้นแต่ขอให้ได้เงินมาใช้หนี้ก็แล้วกันงานรับเหมาที่เคยทำก็ไม่มีผมผ่อนใช้หนี้เขาจนหมดทุนแล้วข้าพเจ้านิ่งฟังด้วยความเห็นใจแล้วถามเขาว่า เจ้าหนี้รายใหญ่นักใครอยู่ที่ไหนเป็นคนน่าเลือดหรือเปล่าเขาตอบว่าเปล่าครับท่านเป็นคนดีน่านับถือมากถ้าเป็นเจ้าหนี้อื่นผมคงไม่มีที่อยู่แล้วผมรู้ว่าตัวผมเป็นคนไม่ดีไม่สมกับที่ท่านไว้วางใจผมเขาพูดด้วยเสียงเครือเอขาพเจ้าถามอีกว่าเป็นใครอยู่ที่ไหนชื่ออะไร เพราะรู้สึกสนใจที่นานๆจะได้ข่าวที่ว่ามีลูกหนี้ชมเชยเจ้าหนี้สักครั้งท่านเป็นคุณหลวงครับชื่อคุณหลวงอยู่ทางใต้ของพระนครเมื่อข้าพเจ้าได้ยินชื่อคุณหลวงจึงถามว่ารูปร่างเล็กๆข,ขาวๆผมบางหน่อยหน้าตายิ้มแย้มอยู่เสมอใช่ไหมและเวลานี้เป็นข้าราชการเบี้ยบำนานใช่แล้วครับ ผมอายท่านเลอกเกินไม่อยากจะพบหน้าเพราะพูดไว้ไม่เหมือนคำพูดคุณอามีช่องทางจะช่วยเหลือแนะนำอะไรผมบ้างไหมครับนึกว่าเอาผมไว้ใช้สักคนเถอะครับข้าพเจ้าเห็นหน้าแล้วก็สงสารอยากจะช่วยเพราะเขาพูดอย่างซื่อและเปิดเผยดีจึงแนะนำว่าอันที่จริงเราณนะมันผิดมาตั้งแต่ต้นแล้วนะแต่ก็พอมีทางแก้ไขได้บ้าง ถ้าอาแนะนําหลานจะเชื่อและทําตามที่อาบอกไหมละ่ะแกรีบตอบรับโดยเร็วด้วยดวงหน้าและประกายตาที่ค่อยแจ่มใสขึ้นบ้างผมรู้ว่าคุณอาหวังดีต่อผมบอกถอะครับว่าให้ผมทำอะไรบ้างถ้าเป็นความเห็นของคุณอาแล้วผมจะทําตามทุกอย่างผมเคารพนับถือคุณอาเหมือนพ่อของผมก็ว่าได้ข้าพเจ้ายิ้มเมื่อได้ยินเช่นนั้น ขอบใจที่นับถืออาในเบื้องต้นอาขอให้ความเห็นว่าการที่เราคอยหลบเจ้าหน่ายหนูนั้นถือกันว่าเป็นความผิดอย่างมากทีเดียวเพราะตลอดเวลาที่หลบเราต้องแบกเอาความทุกข์ไว้ด้วยมันเป็นการทรมานจิตใจหมดความสุขสบายและเราควรจะเคารพความจริงเราต้องกล้าสู้หน้ากับความจริงโดยเฉพาะสำหรับคุณหลวงที่ท่านเป็นคนดีมีศีลธรรม ที่ท่านออกจากราชการก็เพราะท่านกเกษียณอายุและท่านเองก็ไม่ค่อยแข็งแรงอารู้จักท่านดีตั้งแต่ท่านยังรับราชการการที่ยินยอมให้หลานกู้หนี้ยืมสินมานี้ก็นับว่าเป็นพระคุณแม้ว่าทรัพย์สินจะถูกใช้ไปในทางที่ผิดหรือถูกก็ตามเราก็ยังเป็นหนี้บุญคุณของท่านอยู่เสมอฉะนั้นเราจึงควรมีความกตัญญูต่อท่าน โดยที่ไปหาท่านที่บ้านเล่าความจริงให้ท่านฟังมีหรือไม่ก็ต้องไปบอกและขอความเห็นใจจากท่านคนเราเมื่อได้พูดจาคันคงเห็นใจกันบ้างไม่มากก็น้อยถ้ามีค่อยผ่อนไปบ้างถ้าไม่มีก็ผลัดไปแต่ต้องไปมาหาสู่อยู่เสมออย่าหลบหน้ามีอะไรให้ช่วยท่านได้ก็ช่วยรับใช้หรือเอาแรงงานเข้าช่วยไปก่อน ที่อาพูดมานี้พอทำได้ก็เริ่มทำเสียเลยข้าพเจ้าย้ำถามเข้าหลายหนเขานิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่งก็ตอบว่าความคิดของคุณอานี่ก็แปลกดีเหมือนกันทีแรกผมคิดว่าจะหลบหน้าท่านจนกว่าจะหาเงินมาใช้ให้ครบแต่ถ้าทำอย่างนั้นใจมันก็ไม่มีความสุขความสบายจริงๆอย่างที่คุณอาว่าผมจะทำตามที่คุณอาแนะนำ บางทีอาจทำให้ผมสบายใจขึ้นได้บ้างเพอดีบ่อยยกอาหารที่เพื่อนเอนข้าพเจ้าสั่งไว้มาตั้งบนโต๊ะเขาจึงถือโอกาสกลับที่นั่งโต๊ะเดิมต่อจากนั้นข้าพเจ้าก็ไม่ได้พบเขาอีกเลยเป็นแรมปีครั้นวันหนึ่งข้าพเจ้าได้พบคุณหลวงในงานพระราชทานเพลิงศพท่านข้าราชการเก่าผู้หนึ่งข้าพเจ้าถือโอกาสสนทนากับท่านเพราะไม่ได้พบกันเป็นเวลานาน และข้าพเจ้าได้เรียนถามถึงลูกหนี้คนนั้นซึ่งคุณหลวงก็เล่าให้ฟังตอนหนึ่งคุณหลวงเล่าว่าอ,อ๋อเมื่อพูดถึงเจ้าคนนี้มันแปลกดีเหมือนกันเดิมมันคอยหลบหน้าหลบตาผมเรื่อยเพราะเอาเงินมาใช้บ้างไม่ใช่บ้างต่อมามันกลับมาหาและบอกผมว่า มันสำนึกในบุญคุณที่ผมได้ช่วยเหลือมันในยามขาดแคลนเมื่อยังไม่มีเงินนามาคืนก็อยากจะช่วยทำงานขัดดอกไปก่อนสุดแท้แต่จะทำอะไรผมได้ฟังก็เห็นใจเพราะเคยเห็นแต่ลูกนี้เมื่อไม่มีเงินมาใช้นี้ก็คอยหลบหน้าเจ้าหนี่ทั้งนั้นครั้นได้พบปรัดเมื่อนั่นเมื่อนี้แต่นายคนนี้แปลกดีจากวันนั้นมันก็ไปบ้านผมเสมอ ว่างเวลาไหนเป็นมาบางทีก็พาเมียมาด้วยเมียเขาก็ช่วยเมียผมทำงานบ้านเมียผมสงสารเอ็นดูจนเมียเขาท้องแก่แต่ยังอุตส่ามารับใช้เมียผมเกิดสงสารขึ้นมาก็เลยเป็นธุระช่วยฝากท้องเป็นธุระในการคลอดบุตรทุกอย่างนี่แหละคนเราเมื่อเขามีมิตรจิตเราก็ต้องมีมิตรใจจริงไม่คุณ พาพเจ้าได้ยินเช่นนั้นก็พลอยยินดีไปด้วยรีบถามว่าแล้วนี่สินที่ยังค้างอยู่นั่นล่ะครับใช้หมดหรือยังคุณหลวงหัวเราะอย่างใจดียังรอกคุณแต่ก็เหลือไม่เท่าไรหรอกและผมก็ไม่สนใจแล้วคนดีๆอย่างนี้หาไม่ค่อยได้เวลานี้ก็เท่ากับเป็นสมาชิกในครอบครัวของผมเหมือนกันผมชอบที่เขาเป็นคนซื่อ มีความกระตัญญูทั้งผัวทั้งเมียนี่ก็ออกลูกมาเป็นชายเมียผมเกิดสงสารเด็กเลยรักเหมือนลูกเหมือนหลานและผมก็ให้งานรับเหมาไปสองรายและแนะนำให้ไปที่อื่นๆอีกลายแห่งเขาพเจ้ารู้สึกตื่นเต้นยินดีมากที่ได้ทราบว่าคำแนะนำของข้าพเจ้าได้ผลเกินความคาดหมายข้าพเจ้าจึงพูดกับคุณหลวงว่า เป็นเคราะห์ดีที่ลูกหนี้ที่ได้เจ้าหนี้ใจบุญอย่างคุณหลวงเพราะเจ้าหนี้ส่วนมากไม่ค่อยเห็นใจลูกหนี้และลูกหนี้ก็ไม่เข้าใจเจ้าหนี้เลยทำให้เข้าใจกันไม่ได้ผมคิดว่านี่เป็นหนึ่งในพันด้วยซ้ำที่เป็นเช่นนี้คุณหลวงยิ้มและพูดว่ามันประกอบกันคูณฝ่ายใดจะดีฝ่ายเดียวไม่ได้ เพราะตบมือข้างเดียวไม่ดังมันต้องดีด้วยกันทั้งสองฝ่ายจริงไหมคุณผมมาคิดดูเราก็อายุป่านนี้แล้วจะอยู่ไปสักกี่วันจะทำหน้าเลือดขูดรีดไปมันก็เป็นบาปเป็นกรรมติดตัวไปเปล่าๆคิดช่วยคนขัดสนให้เขาได้ทีพพึ่งก็จะเป็นกุศลเหมือนกันเมื่อเราสนทนากันถึงแค่นี้ก็พอดีได้ยินเสียงพินพาดประคมขึ้น พวกแขกทั้งหมดพากันยืนขึ้นแสดงความเคารพแล้วก็เดินเข้าแถวกันขึ้นไปวางดอกไม้จันทร์ซึ่งเป็นพิธีเผาศพขั้นต้นและก็แยกย้ายกันกลับบ้านต่อจากงานพระราชทานเพลิงศพมาประมาณ7-8เดือนก็ถึงเทศกาลขึ้นปีใหม่วันนั้นข้าพเจ้าอยู่บ้านในตอนเช้าเห็นรถยนต์คันหนึ่งแล่นเข้ามาในบ้านและชายคนหนึ่ง ซึ่งข้าพเจ้าจำได้ว่าคือเจ้าบ่าวคนที่ข้าพเจ้าแนะนําเข้าไปลงมาจากรถพร้อมด้วยถาดซึ่งมีของเต็มอยู่ในมือข้าพเจ้าเชิญให้เขาเข้าไปในห้องรับแขกเมื่อนั่งลงแล้วก็ทําความเคารพข้าพเจ้าผมมากราบขอบพระคุณคุณอาครับข้าพเจ้าจึงถามว่ามาขอบคุณเรื่องอะไรกันล่ะทําไมเอาของมาให้มากมายอย่างนี้ ผมถือโอกาสมาส่งความสุขปีใหม่ด้วยครับภรยาและบุตรก็ตั้งใจมากราบขอบคุณอาพร้อมกันเพอเอินวันนี้ที่บ้านคุณหลวงมีงานรื่นเริงสำหรับเด็กๆภรยาผมจึงต้องไปช่วยทางโน้นและคิดว่าวันหนึ่งคงได้มากราบคุณอาข้าพเจ้าตื้นตันในความกระตัญยูของเขาจึงตอบว่าขอบใจไม่ต้องให้ลำบากรอก เออการงานเป็นอย่างไรดีขึ้นบ้างไหมนี่สิครับที่ทำให้ผมต้องมากราบขอบพระคุณคุณอาที่ได้ให้คำแนะนำเพราะตั้งแต่ผมปฏิบัติแล้วสบายใจขึ้นเพราะคุณหลวงและคุณนายเป็นคนใจดีมากใจคออบอ้อมอารีเหมือนที่คุณอาพูดคุณหลวงได้ช่วยให้ผมได้งานทำสองแห่งเป็นงานรับเหมาซ้ำยังออกทุนให้ก่อน พองานเสร็จผมก็มีเงินใช้หนี้จนหมดสิ้นเรียบร้อยเวลานี้ผมหมดกังวลแล้วมีแต่ความสบายใจผมนึกถึงคุณอาเสมอตั้งใจจะมาหาหลายครั้งแต่ไม่มีเวลาว่างเลยพอดีวันนี้เป็นวันปีใหม่งานหยุดจึงได้โอกาสความจริงอาไม่ได้ช่วยอะไรมากนะักเพียงแต่นั่นนำให้บ้างเท่านั้น ความดีนั้นอยู่ที่ผู้ปฏิบัติไม่ได้อยู่ที่ตัวผู้แนะนำหลานปฏิบัติได้ดีเป็นผลเกินคาดเกินกว่าที่อาได้คิดไว้นี่แหละหลานคนเราเกิดมาไม่ว่าใครย่อมมีการผิดพลาดรู้เท่าไม่ถึงการไม่น้อยกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตแต่ก็ยังไม่ควรหมดอะไรในชีวิตเราต้องอดทนต่อสู้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตขอให้ถือว่า มันเป็นเพียงความทุกข์ที่เกิดขึ้นมาบดบังให้ปัญญาหายไปชั่วคราวถ้าได้ตั้งใจปัดเป่าความทุกข์ไปไว้เส้นทางหนึ่งและใช้ปัญญาคิดแก้ปัญหาอยู่เสมอก็จะพบทางออกที่ดีงามดังเรื่องของหลานนี้